สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Linn Fairy Tarot นะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิป Open Box ของ Believe in Your Own Magic Oracle Deck นะคะ คือลินมีไพ่สำรับในเครือของแม่มดเยอะมาก แล้วทีเนี้ยอันเนี้ยมันจะเป็นไพ่หนึ่งในสำรับในเครือของพลังงานของแม่มดที่ลินคิดว่ามันเป็นสำรับที่มีก็ดีนะ แต่ว่ามันไม่ได้แบบว่าจะต้องมีให้ได้อะไรอย่างเงี้ย ลินก็เลยสั่งซื้อเป็นไพ่สำรับจีนมานะคะ ก็ผลิตโดย Amanda นะคะ Lovelace ค่ะ ไพ่จีนก็อย่างที่เรารู้กันเนาะเป็นกระดาษกล่องกระดาษเคลือบพลาสติกบางๆ แล้วด้านหลังก็จะเป็น QR code นะคะ ไว้สแกนดูคู่มือเนาะ แล้วก็จะมีตัวอย่างหน้าไพ่ทั้งหมด 4 ใบ มีอะไรบ้างนะ กล่องไม่สู้ เย็บ ลักษณะของไพ่ก็จะประมาณนี้ค่ะ ก็คือเป็นไพ่กระดาษ เป็นแมทเคลือบ โอเค นะ อันนี้ก็เป็นลักษณะของหลังไพ่นะคะ คือในแอปพลิเคชัน Amazon นะคะ ถ้าเกิด search ว่า Oracle Witch Oracle อะไรอย่างเงี้ย คือสำรับเนี้ยจะขึ้นมา เพราะว่าไพ่ Oracle สำรับเนี้ยคือมันเหมือนกับจะอธิบายชีวิตประจำวันของแม่มดนะคะ ว่าวันๆเขาทำอะไรบ้างเนาะ หรือว่าการใช้พลังงานของเขา การทำกิจกรรมของเขามีอะไรบ้างนะคะ เราก็มาดูไปพร้อมๆกันนะคะว่าจะเป็นยังไงบ้างนะ ใบแรกค่ะ Princess ใบที่สอง Evil Queen You deserve sugar not salt ก็ในศาสตร์แม่มดเนาะ แล้วก็ในความเชื่อตะวันตกอะค่ะ เขาเชื่อว่าการโรยเกลือมันก็คือการเหมือนพรมน้ำมนต์นะคะ ก็คือปกป้องสิ่งไม่ดีออกจากบ้านเราหรือตัวเราเนาะ Tower Miller โอ้ ชนกล้องขออภัยค่ะ Stars Dragons Sword Wings Phoenix Red Sun Expectations เหมือนหน้าไพ่ดูคร่าวๆแล้วก็จะแบบว่า character ที่โชว์ออกมาบนหน้าไพ่ก็จะเป็น character กิจวัตรประจำวันคนทั่วไปเนี่ยค่ะไม่จำเป็นต้องเป็นคนสวยหรือว่าเป็นคนที่ รูปร่างหน้าตา perfect เนาะแต่ก็คือจะสื่อได้ว่าโอเคมัน เกิดสิ่งนั้นสิ่งนี้นะอะไรอย่างเงี้ย Lioness Thorns Gardens Garden ก็ดูแบบ สงบสงบดีเนาะเหมาะแก่การแบบ นั่งคุย จิปาถะเรื่อยๆกับเพื่อนว่างๆก็หยิบไพ่มานั่งดูกันสนุกสนานเนาะ Beach Fire Flower Tree Lavender Lavender ก็จะเป็นสมุนไพรที่ช่วยในการทำให้คนเรารู้สึกผ่อนคลายเนาะก็จะแขวนไว้บนอย่างนี้ เพื่อให้กลิ่นได้คลุ้งทั่วบ้านนะ คือในแถบตะวันตกอะค่ะเขาก็จะมีต้นลาเวนเดอร์ขึ้นเยอะแยะแล้วก็ขึ้นง่ายมากเหมือนต้นดอกหญ้าเลยเนาะการหยิบ ดอกลาเวนเดอร์มาแขวนไว้ในบ้านมันก็เลยไม่ใช่เรื่องยากแล้วก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะคะ Lighthouse Clover Clover นี่เขาหมายถึงดอก clover นะคะที่อยู่ในนี้ ชอบมากเลย Library ส่วนตัวนะรู้สึกเลยว่าไพ่สำรับเนี้ย คือมันเป็นไพ่ที่ บรรยากาศของไพ่จะโทนสีสบายๆพลังงานสบายๆไม่ได้แบบว่าดูรู้สึกว่าจะต้องแบบ อ่านพลังงานจากไพ่ใช้เวลานานมากเนาะ แล้วประกอบกับคำบรรยายแล้วก็หัวข้อมันชัดเจนอยู่แล้วเพราะฉะนั้นมันก็ ถือว่าใช้ง่ายค่ะ Confidence Portion Mural Feather Witch Protest Feast Castle Universe Escapist Nostalgia Voyage Shark Gold Gray Villain Raindrops ชอบบรรยากาศของภาพนี้จังเลย มันดูหนาวเย็นก็จริงแต่อบอุ่นนะ Morning Sundress Homeward Spaceship Storm Throne เป็นยังไงบ้างคะกับไพ่สำรับนี้ของ Believe in Your Own Magic Oracle Deck ขอบคุณนะคะสำหรับการ ติดตามชมคลิปนี้สามารถกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ